สวัสดีปีใหม่ไทยพี่น้อง คนไทยทุกท่านนะครับวันนี้ก็มา สวัสดีปีใหม่ ไทย ก็คือเป็นวันที่ คนไทยทุกคนจะได้มี เขาเรียกว่ามีแต่รอยยิ้มนะครับวันนี้ก็คือเป็นวันที่ ถ้าเป็น ท่านที่ไปทำงานที่ ต่างจังหวัดหมายความว่าไม่ได้อยู่ในจังหวัดเดิม วันนี้ก็จะเป็นวันที่กลับบ้านก็คือ กลับไป ทำบุญ ต้อนรับปีใหม่ไปรดน้ำดำหัว ไป เขาเรียกว่า เป็นวันรวมญาติก็ว่าได้นะฮะคือของคนไทยนะฮะ สังคมไทยนะฮะ ถูก ปลูกฝังหรือเชื่อมโยงหรือว่ามีแนวปฏิบัติมา ก็คือตามหลักของความเชื่อนะฮะก็คือสงกรานต์ก็ เกิดจากในช่วงสงกรานต์ก็คือช่วงเมษาเนี่ย มันเป็นฤดูร้อน ฤดูร้อนทีนี้ เนื่องจากว่ามันเป็นฤดูร้อนพอเราไป จะทำกิจกรรมอะไรที่มันจะทำให้คลายร้อนได้ อันนี้ผมว่าเป็นภูมิปัญญาของ บรรพบุรุษแต่โบราณนะฮะ ก็ถือเอาในช่วงฤดูร้อนนี่ทำ กิจกรรม แต่กิจกรรมนั้นก็ยังจะยึดโยงผูกไว้กับความเชื่อความศรัทธา ก็คือในหลักของพระพุทธศาสนานะครับ ก็จะนิยมทำบุญ บุญปีใหม่หรือว่าบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ ญาติที่ล่วงลับไปแล้วก็ถือว่าไปทำบุญอัฐิอะไรอย่างเงี้ยก็จะเลือกเอาสงกรานต์ แล้วก็ จะมีความสะดวกในการเดินทางเพราะว่าในฤดูนี้ก็ เดินทางก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะฮะเดินทางถ้าถนนหนทางไม่ดีเนี่ย เดินทางในฤดูฝนนี่ก็จะไม่ work ไม่โอเคนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ว่าฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนนี่นะก็โอเคแหละนะความเจริญมันมี แต่นี่พูดถึงว่าสมัยก่อนนะฮะ ถ้าพูดถึงสงกรานต์เราก็นึกถึงกิจกรรม กิจกรรมที่เรานึกถึง อันดับแรกเลยก็คือ อยากจะกลับไปเยี่ยม อยากจะกลับไปบ้านคำว่าบ้านที่นี่ก็คือ บ้านที่เคย อยู่นะฮะ หมายความว่าตั้งแต่เล็กมาอย่างนี้ ก็จะไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ ไป เจอกันปีละครั้งบางคนนะได้มาเฉพาะสงกรานต์นี่แหละ ก็ถือโอกาสนี้แล้วก็ ประเทศไทยของเรานี่โชคดีนะฮะก็คือเมื่อวานได้ฟังข่าว ก็บอกว่าตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะฮะก็มาเที่ยวเมืองไทยก็จะเพิ่มมากขึ้นในช่วงสงกรานต์นี้ ก็นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็น culture เป็นวัฒนธรรมที่ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ เนี่ยใครกำลังคิดจะเปลี่ยนแปลงนะฮะ ไม่ให้มีสงกรานต์เนี่ยผมว่าคิดผิดนะ จริงๆเนี่ย สงกรานต์เนี่ยเป็นจุดขายนะเป็นจุดขายถ้าในภาวะปกติเนี่ยสามารถระดมเงิน พูดง่ายๆก็คือมีเงินหมุนเวียนสะพัดในช่วงสงกรานต์เนี่ยเยอะมาก เยอะมากเยอะมากนะ ถ้าเรามองในเชิง ธุรกิจ ผมว่า ทุกวันนี้นะครับทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมันก็มีจำกัดและนับวันยิ่งจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆอย่างทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล หาดสวยๆ เกาะที่มีหาดทรายสวยๆเนี่ย มันก็มีจำนวนจำกัด นะฮะแล้วก็แต่ละปีเราไปเราก็จะเห็นหาดทรายไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรมากในทางที่ดีขึ้นนะฮะยิ่งคนไปเยอะนี่ก็ยิ่งจะทำให้ เสื่อมสภาพไปเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้ ในประเทศที่เขาไม่มีทรัพยากรธรรมชาติไม่มีธรรมชาติอย่างนั้นเขาทำอะไร อย่างเช่น ยกตัวอย่างอย่างเช่นที่ดูไบเมื่อ40 ปีที่แล้วเนี่ย บ้านเมืองเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยนะ ไม่ได้มีตึกสูงเหมือนปัจจุบันเลยแล้วก็ไม่มีอะไรโดดเด่นเลยที่จะทำให้อยากจะไปเที่ยว ถ้าว่าไปแล้วก็คือสู้ ภูมิประเทศทาง พวกเราไม่ได้เขตร้อนนะคะอย่างภูเก็ตเราเนี่ยถือว่าแบบสุดยอดนะหาดทรายสวยงามมากนะฮะตามที่ผมไปเดินหาดทรายมาก็หลายๆประเทศนะ หาดทรายในเมืองไทยสวยมากจริงๆต้องยอมรับว่าสวยจริงๆคือเราเคยเห็นแบบนี้มันสวยอะเราไม่รู้หรอกฮะเราไปเดินหาดทรายที่ปาปียังนะที่ฝรั่งถ้าผมจำไม่ผิดฝรั่งเศสเนาะปาปียองหรือปาปียังเนี่ย คนเป็นแสนนะฮะเยอะมากเลยกราดเกลื่อนเลย แต่ หาดทรายทรายไม่ได้สวยนะฮะไม่ได้สวยอะไรนะแต่เขาก็ไปเพราะว่ามันก็เป็นที่ใกล้ตัวเขาอะนะ ถ้าเขาไม่เห็นหาดทรายของประเทศไทยหรือว่าโดยโซนเอเชียเนี่ยผมว่านั่นแหละทำไมทำให้เขาอยากกลับมาอีก เพราะว่ามันมีความ เม็ดทรายมันละเอียดแล้วก็มันออกสีขาวๆนะออกสีขาวๆสะอาดว่าอย่างนั้นนะดูแลสะอาด อันนี้คือธรรมชาติอ่ะมันก็ให้มาเฉพาะบางประเทศนะฮะ ทีนี้ประเทศที่ไม่มีธรรมชาติสวยงามเนี่ยเขาจะขายอะไรเอาพูดตรงๆเลยเขาจะขายอะไร เขาก็จะขาย culture culture คือวัฒนธรรม วัฒนธรรมที่ เข้าไปแล้วมันมีความรู้สึกปลอดภัย นะฮะไม่ใช่แบบเข้าไปแล้วแบบอึมครึมอะไรเงี้ยวัฒนธรรมที่มีความปลอดภัยก็หมายความว่าเข้าไปแล้วได้รับการต้อนรับอย่างมิตร อย่างมิตรอย่างญาติเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่สังคมไทยมี แต่ก่อนเราจะพูดถึงเมืองไทยเราก็จะบอกว่าสยามเมืองยิ้ม นะฮะ นึกอะไรไม่ออกเจอหน้ากันก็ยิ้มไปก่อนยิ้มไป แต่ฝรั่งเนี่ยนะฮะถ้าเราไปเดินเจอฝรั่งอยู่ที่ต่างประเทศ น้อยมากนะเขาที่จะเดินแล้วก็จะยิ้มให้กันนะฮะเราไปใหม่ๆแล้วก็งงเราเจอใครแล้วก็ยิ้มก่อน โดยไม่รู้ตัวนะฮะ อันนี้คือ ความเป็นคนไทยทำให้ประเทศไทยมีจุดขาย ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันสร้างยากนะมันสร้างยาก มันไม่เหมือนสร้างตึก สร้างสิ่งก่อสร้างสร้าง ศูนย์การค้าอะไรทุกวันนี้มันง่าย แต่การที่จะสร้างคนให้เป็นคน nice คนเป็นคนที่ คนที่ก็อยากมาเจออยากมาพบปะเป็นเรื่องที่ยาก ฉะนั้นผมว่า วัฒนธรรมไทย เราอะมีสิ่งที่ดีโดยที่เราแบบ เหมือนเราอยู่ใน เขาเรียกอะไร อยู่ในแหล่งมันเลยเราจะไม่เห็นคุณค่าของมัน เราลองตั้งคำถามดูสิครับว่าทำไม การท่องเที่ยวของไทยหรือว่าต่างประเทศเนี่ย อย่างคนฝรั่งคนยุโรปเนี่ยทำไมมาเที่ยวเมืองไทยเยอะ เขามาดูอะไร มาดูความศิวิไลซ์ของท่านเหรอมาดูตึกรามของท่านเหรอมาดูเทคโนโลยี ไม่มีนะครับ 90% ไปถามได้เลยฝรั่งที่มาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยวเป็นเพราะว่าคนไทยนั้น nice คนไทยน่ารักเป็นมิตร เป็นเหมือน family เป็นเหมือนครอบครัวนะฮะทุกคนเลย นะฮะอันนี้เป็นพื้นฐานนะก็คือนิสัยคนไทยนะ โอเคเป็นคนจิตใจดี ตรงนี้เราต้องหาคำตอบต่อไปนะว่าทำไมคนไทยมีจิตใจดี มันต้องมีที่มานะครับ ไม่ใช่ว่าคนเกิดตรงนี้ต้องจิตใจดีไม่ใช่นะมันมาจากวัฒนธรรม วัฒนธรรมคืออะไรอย่างที่ผมพูดให้ฟังก็คือเนี่ย งานสงกรานต์เนี่ยเรากลับไปเราไปทำอะไรเราไปทำบุญรดน้ำดำหัวไปไหว้ผู้ใหญ่ นะฮะไปไหว้คนที่เกิดก่อนคนที่พูดตรงๆแล้วนะทุกอย่างที่มันมีอยู่ปัจจุบันเนี่ยคนในยุคก่อนสร้างไว้ให้เรา นะฮะดังนั้นคนเหล่านั้นมีคุณูปการต่อสังคมต่อประเทศ เราก็ไม่ได้รู้จักหรอกครับว่าผู้ใหญ่ท่านนั้นเป็นใครนะฮะในชุมชนในวัดนู้นเขาจัดมาเขาจะเอาผู้ปกครองคนที่มีสูงวัยนะฮะ แล้วก็ให้เรียงลำดับแล้วก็ลูกหลานที่เกิดใหม่ก็ไปก็ไม่รู้จักกันหมดหรอกครับแต่ก็ไปรดน้ำผู้ใหญ่ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ อันนี้คือ ฝรั่งเขามาเที่ยวแบบนี้ เขาต้องการมาเจอกิจกรรมแบบนี้นะครับเขาไม่ได้ต้องการมาเจออะไรที่มัน อยากจะมาเจอเทคโนโลยีไม่มีนะฮะแล้วก็เรื่องรองต่อมาก็คือเราได้โดยที่แบบ เราโชคดีก็คือเรามีธรรมชาติที่หลากหลาย มีภูเขามีทะเล นะครับสวยงาม แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะก็คือพวกนี้ก็ตามมาแต่ที่สำคัญก็คือหลายประเทศก็มีภูเขาทะเลสวยงามนะแต่ทำไมเขาไม่ไปผมบอกเลยเป็นเพราะว่า culture วัฒนธรรมนั้น มันไม่ตอบโจทย์ดังนั้นก็คือคนไทย ที่เขามาเที่ยวเมืองไทยเขามาเป็นเพราะว่าวัฒนธรรมไทยนั้นเอื้ออาทร เป็นมิตร เป็นเหมือนญาติอันนี้คือสิ่งที่ เราต้องรักษาตรงนี้ไว้เราต้องรักษาตรงนี้ไว้แล้วก็ ผู้ที่มีอำนาจ ต้องรู้นะครับว่านี่คือจุดขายที่ดีที่สุดของเมืองไทย แล้วมันจะ พูดง่ายๆกินไม่หมดมันจะมีพูดง่ายๆนะถ้าเรา รักษาวัฒนธรรมตรงนี้ไว้จะทำให้เรานะมีอินคัมมีรายได้เข้ามาต้องบอกเลยนะครับทุกประเทศโดยเฉพาะประเทศใหญ่ๆประเทศที่กำลังจะแสวงหาเนี่ยผมเห็น ประเทศ อะไรนะที่กำลังทำปฏิสัมพันธ์กับเรา ก็คือเขากำลังเปิดประเทศก็คือซาอุดิถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอนนี้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยทำไมเปิดประเทศทำการทูต เพราะเขารู้ว่าทรัพยากรธรรมชาติที่เขามีก็คือน้ำมันนะมันไม่มีมันไม่เพียงพอแล้วในการที่จะเดินต่อไปในข้างหน้า ฉะนั้นเขาต้องทำให้ คนที่อยากจะเข้ามาในประเทศของเขานะมาเป็นเพราะว่าเข้ามาแล้วอยากเข้ามา เขาทำยังไงเขาไม่ได้สร้างเมืองให้ใหญ่โตอย่างเดียวนะฮะอันนั้นก็ว่าไปในปัจจัยพื้นฐานแต่สิ่งหนึ่งที่ผู้นำประเทศเขาทำก็คือเขากำลังสร้างวัฒนธรรม ความเป็นกันเอง ความเข้ามาและปลอดภัย นะฮะแล้วก็ความเป็นสากล อันนี้เขากำลังพยายามจะทำนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเราไม่ต้องสร้างมีอยู่แล้ววัฒนธรรมที่ดีของเรามีอยู่แล้ว culture ที่แบบทุกคนยอมรับมาเป็นร้อยๆปีมีอยู่แล้วในสังคมไทย ไม่ต้องไป PR เยอะด้วยทุกวันนี้นะฮะทุกวันนี้คนสามารถเข้าไป เรียนรู้พวกเราได้ฉะนั้นอยากจะให้รักษาวัฒนธรรมอันดีงามนี้ไว้นะครับวัฒนธรรมอะไรเนี่ยสงกรานต์เนี่ย สงกรานต์นี่เป็นผมบอกเลยนะเป็นวันที่ระดมทุน ไม่ว่าจะเป็นการระดมทุนของรัฐบาล ถ้ารัฐบาลฉลาดใช้ตรงนี้เป็น เขาเรียกว่า เป็นเรื่องนะฮะเป็นเรื่องในการนำเสนอเนี่ย จะสามารถนำเม็ดเงินเข้ามาในประเทศได้เยอะมากเลย นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ ต่างประเทศเนี่ยทุกๆประเทศที่เขาพยายามจะทำเนี่ยเขาพยายามจะทำแบบที่เรามีอยู่ซึ่งเราไม่ได้รู้แต่จริงๆแล้วบรรพบุรุษเรานะสร้างไว้ให้เราแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ผมก็เห็นว่า รัฐบาลเองก็ดีนะครับยังไม่เห็นคุณค่า ของการที่จะรักษาวัฒนธรรมเหล่านี้ไว้นะจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีอย่างเช่น สงกรานต์เนี่ยนะฮะก็บอกว่าเป็นห่วงโควิดผมก็เป็นห่วงนะโควิด ก็เป็นห่วงทุกคนนะฮะโควิดก็เหมือนโรคทั่วไปก็เป็นห่วง แต่นะฮะถ้า จะทำให้ดีก็คือว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเป็นห่วงเรื่องโรคต่างๆนี้ได้ แต่คุณจะต้องหาวิธีการรักษาวัฒนธรรมของเราไว้ให้คงอยู่แต่ทำยังไงอยู่กับโควิดให้ได้แล้วก็สามารถทำกิจกรรม ที่เป็นประโยชน์ อย่างเช่นสงกรานต์นี้ให้ดำรงคงอยู่นะครับจะสังเกตเห็นว่ารัฐบาลไม่ได้สนับสนุน นะครับในกิจกรรมของการที่จะสนับสนุนให้ คนทำกิจกรรมสงกรานต์นี้เลยนะฮะก็ต้องแต่ก็ไม่ได้ห้ามนะท่านก็ ผมก็ไม่มั่นใจนะมันเป็นพรกพรบอะไรเนี่ย ก็เป็นความกังวลเข้าใจได้ฮะไม่มีใครอยากจะเป็นโควิดแต่ว่า ก็ต้องหาวิธีการที่จะสนับสนุนให้คนนั้นน่ะ เขาเรียกว่ารักษาวัฒนธรรมคือไปเล่นสงกรานต์เล่นยังไงไม่ให้ติดโควิดมันถ้าจะรักษานะต้องสื่อออกมาทางนั้น ไม่ใช่บอก ถ้าสั่งได้ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นเลยอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นตลอดมา 2-3 ปีซึ่งผมมองว่านี่คือกำลังคิดจะไม่รู้นะอันนี้ในส่วนตัวของผมผมบอก ท่านอาจจะทำโดยที่ท่านไม่รู้นะก็คือกำลังจะเป็นพูดง่ายๆทุบหม้อข้าวตนเอง เป็นเรื่องที่ไม่ดีเป็นเรื่องที่ไม่ดีฝรั่งอยากจะมาเที่ยวแต่เราก็ เหมือนไม่ต้อนรับ แล้วก็พยายามจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนก็คือไม่ให้มีเหมือนสงกรานต์อันนี้ก็คือสิ่งที่ อย่าลืมนะครับเราไม่ได้พูดถึงสงกรานต์โดย ในมุมมองที่ดีเลยที่ผ่านมาเราจะพูดแต่มองว่าการที่จะไปเล่นสงกรานต์นั้นจะทำให้ ไปแพร่เชื้อโรคนะอันนี้ซึ่งก็เราก็พูดตลอดในมุมนี้นะฮะ แต่ผมวันนี้มาพูดในมุมมองว่า ในดีมีเสีย นะฮะแต่ที่ผมมองเห็นก็คือว่าตรงนี้เป็นวัฒนธรรมที่คนเขาอยากมาเที่ยวเมืองไทย เราจะทำยังไงให้เขามาเที่ยวและเที่ยวได้และทำยังไงให้เขาปลอดภัยจากโควิดอันนี้เนี่ยเป็นพอยที่ สำคัญในการบริหารจัดการนะฮะ วันนี้ก็มาพูดถึง จริงๆว่าจะพูดแบบ จริงๆสนุกนะฮะวันนี้สงกรานต์นะฮะไม่เป็นวันขึ้นปีใหม่เป็นการเปิดศักราชใหม่ของคนไทยก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับในวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะครับขอให้ทุกท่านนั้น เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ใช้สติในการ เดินทางนะฮะใช้สติให้มากเพราะว่าช่วงนี้อาจจะมี การเดินทางที่เยอะขึ้นแล้วก็ เล่นน้ำสงกรานต์ก็อย่างที่บอกก็คืออะไรที่มันจะป้องกันทำให้เราไม่ได้ติดโควิดก็พยายามนะฮะแต่ไม่ถึงขนาดจะต้องเป็นกังวลจนไม่สามารถทำกิจกรรมเขาเรียกว่ากิจกรรมรักษาวัฒนธรรมนี้ไว้นะฮะ ก็ ฝากไว้นะครับว่าวัฒนธรรม เป็นสิ่งที่ สำคัญนะเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่ ทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศเกิดใหม่ๆ จะรู้คุณค่าของวัฒนธรรมมากๆฉะนั้นก็คือ เมืองไทยถือว่ามีวัฒนธรรมที่ยาวนานมาเป็นหลายร้อยปีเป็นพันปี อันนี้ก็อยากจะให้พวกเราได้เห็นคุณค่าของตนเองแล้วก็รักษามันไว้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านมีความสุข แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านทั่วไทยและก็ทั่วโลกด้วยครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับสวัสดีครับ